สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
เอามาแค่นั้นกัน
นี่ครับ ทำน้ำพริกกะปิครับ
โอ้โหเป็ดมากเลยครับ
หืม น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ ช่วงนี้กินน้ำพริกครับ น้ำพริกของแซ่บของแซ่บ น้ำพริกกะปิ ไข่เจียวชะอมจ้า เรามีชะอมเหลืออยู่ มีไข่ มีไข่ครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วจ้า ใส่มะเขือพวงลงไปด้วย น้ำพริกเรา น้ำพริกกะปิครับ อันนี้ครับ น้ำพริกกะปิ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไข่เราไปเลย ไข่เจียวชะอมของเรา ไก่เกลียเลยค่ะ ไข่สองฟองพอ หอมมาก ไปบ้านเก้าบ้านทุกคน ไข่เจียวชะอมเนี่ย
ครับลูกแป๊บนึงนะคะมามีทำกับข้าวอยู่ โอเคโอเคโอเคไอโกแล้วไอโกแป๊บนึง
<laughs> ไปเลยที่ร้านเดี๋ยวเขาเจียวเอง
ค่ะ
ไปอ่านอาบน้ำทุกคน อาบน้ำเอง อืม สวยงาม สวยเหมือนคนทอดเลย
อืม
<laughs> อืม สวยงามจ้า หอมมาก เราจะกินกับ ผักจานถาดเก่าของเราครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
มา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 กินข้าวกันครับ น้ำนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไข่เจียวชะอม น้ำพริกกะปิ แล้วก็ ป่นปลาทูถ้วยเดิม แล้วก็ผักจานเดิมครับ ถาดเดิมมากินข้าวกันครับ น้องแพรวอะ
เอาเลย
น้องแพรวไม่หิวเหรอ
เพียวเพิ่งไปกินไปตอนเย็น
น้องแพรวเพิ่งกินข้าวกับลูกไปตอนเย็น
ๆค่ะ
ตูนก็หิว หิวแล้วก็กินก่อนแล้วไปรอแล้ว
กินเลยค่ะ
น้ำพริกกะปิครับ อ๋อ พี่ขี้หนูแบบเห็นมากไปเจอพี่ขี้หนูที่ตลาดใบพัดแกก็เลยซื้อมา
เก็บจริงๆ
อืม
เดี๋ยวเขาไปเก็บไว้ให้ลูก
อืม มากินคนเดียวก็ได้ อืม อร่อย เสียงรีรีเสียงหน่อย ที่รัก รีเสียงหนังหน่อย เสียงการ์ตูนลูกเข้ากล้อง อืม
ไม่ได้ยินเสียง
<laughs> วันนี้ฝนตกประมาณสามสี่รอบทุกคน หืม ทำความสะอาดห้องกับน้องแพลว เดี๋ยวขออนุญาตนะยังไม่ อืม ทำความสะอาดห้องกับน้องแพลวทุกคน ขวาทำหน้าห้องหมดเลย หิว กินข้าวเสร็จไปอาบน้ำแล้วร้อนมาก อืม
กินสลัดกัน
อ๋อมันเป็นว่าเก่า อืม น้ำพริกกะปิต้องออกหวานๆหน่อย ที่รักแก้มน้ำหน่อยครับ ขอให้เผ็ดทุกคนอืม
เผ็ดเหรอหวานไหม
หวานพอดีอร่อยขอบคุณครับ
น้ำพริกโอเคไหมคะ
อืม
ปากหวานเปล่า
อืม
ฮะ
ที่เราทำให้กินมันอร่อยไง อืม สบอกเสียเรา โอเคทุกคน วันนี้กินกันน้ำพริกถ้วยเก่าสองรอบ
เผ็ดมากด้วยนะเผ็ดไหม
ว่าเผ็ดจริง
เดี๋ยว
อืม
กินอันนี้หมดก่อน
อืม วันนี้พาน้องแพรไปทบทวนวิชาขับรถ ตื่นก็นั่งเก้งอยู่
อร่อยไหมคะ
นั่งเก้งน้องแพรขับรถ
<laughs> เป็นไงล่ะคะ
เขาก็เก่งเนาะ หาให้เป็นไว้ให้แบบแข็งๆที่ช่วยกันขับรถเวลาไปไหนไกลๆ แต่ถ้าเราตูนไม่เมื่อยมากตูนจะไม่ให้ขับเลย ได้ขับไปแล้วเวลาตูนเมื่อยมากๆโอ้ยเผ็ดที่รักเผ็ดมากมาทิม มา
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเจอส้มผักเสี้ยนจะซื้อมาไว้อีกทุกคน อร่อย มันไม่เปรี้ยวมาก ของดีอ่ะ เมนูนี้แค่นี้แหละทุกคนครับอร่อยแล้ว เมนูเปลืองข้าวแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวไปรีวิวหน้าห้องให้ดู กินข้าวก่อน เก็บสระเรียบร้อยแล้ว เผ็ด รู้สึกช่วงนี้ว่าตูนรู้สึกตัวเองว่าตูนจะสู้ความเผ็ดไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวนี้กินแล้วก็แสบท้อง ก็เพราะเราแบบ มันโดนความเผ็ดมาเยอะอะ มันบางลง ลิ้นบางลง โอ้ เผ็ดพริกขี้หนูนี่ อ่าเผ็ดอ่ะ อืม
โอ้ ไปดูสวนผักข้างหน้ากันครับ
นี่ฮะ นี่ นี่ทำความสะอาดจัดใหม่ทุกคน โอ้ มืด นี่ครับนี่ จัดหน้าห้องใหม่ ต้นผักตูน ต้นมะละกอ ต้นพริก ต้นกุหลาบ เนี่ย เดี๋ยวต้องซื้อกระถางมาเปลี่ยนครับทุกคนตะบองเพชรตูนใหญ่แล้วเนี่ยอุ้ยปีเตอร์ เนี่ย ต้นใหญ่ขึ้นแล้ว เนี่ย ทุกคนดูสวยเลย อืม เนี่ยยาวเลยนะแล้วเนี่ย เห็นไหม ดูดู ซื้อกระถางมาเปลี่ยน กระถางเล็กไป เดี๋ยวทุกคนดู อืม ต้นโป๊ยเซียน ดอกร่วงหมดแล้ว ต้นชอบต้นไม้ ปุ๋ยเป๋ยก็มีครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ไว้สำนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากย้อนดูคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ